One Day กับพี่ Anawilai วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาวุ่นวายด้วยกันทั้งหมด สี่ อย่างนั่นก็คืออย่างแรกเลย เราต้องไปรำโนราอ่ะเรารำโนราที่ศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ การบวงสรวงครั้งนี้คือเลิศจึงปังอ่ะต่อมาเราก็มาซ้อมงานที่จะไปวันจันทร์นี้นะคะ เป็นชุดระบำกินนารีร่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นชุดการแสดงของเรานั่นก็คือ ศรีชัยสิงห์ค่ะ เราก็จะมาเบิกเครื่องแต่งกายให้เสร็จไปเลยนะคะอ่ะงานที่สามนะคะ เราก็จะมาต่อท่ารำให้กับพี่เหล่าพยาบาลคนสวยๆทั้งหลายนะคะ เย้เราก็ได้กลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคน แต่อย่าลืมเรามีงานที่สี่ต่อทุกคนรีบไปรีบไปงานที่สี่นะคะ เราก็จะเตรียมเครื่องหัวมาให้พร้อมเราก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ
และ
ก็ทำผมไปประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงหลังจากนั้นก็มีงานงอกออกมาอีก อันนี้เป็นงานเสริมที่เราต้องทำนั่นก็คือการบ้านนะคะ ส่งวันจันทร์นะ เราอย่าลืมทำการบ้าน สรุปคือทำส่งทันนะคะ ทุกคน ต่อมาเราก็ไปนอนกันค่ะ บุยบุย